สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับ Anews Time ช่วงบ่ายๆของวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ คลิปนี้มาพูดถึงปัญหาของการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ หัวข้อที่แอดมินขึ้นมาให้ ท่านผู้ชมก็ คงจะเห็นกันแล้วนะครับ ก็คือเรื่องของ ผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว แต่ทางเจ้าหน้าที่นายทะเบียนไม่ได้แทงเรื่องออก คนที่หย่ากันแล้ว นะครับ ก็ไม่พบข้อมูล ลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ คนที่จดทะเบียนสมรสสามีภรรยาไปลง คนหนึ่งผ่านอีกคนหนึ่งไม่ผ่านนะครับ โดยบอกว่าเกิดจากปัญหาเรื่องของตัวเลขทะเบียนราษฎร์ตัวเลขทะเบียน ประชาชนอะไรก็ตาม ซึ่ง มันไม่ใช่ปัญหาที่มาจากประชาชนตั้งแต่ต้น โดยเฉพาะเรื่องของผู้เสียชีวิตแล้วไม่ได้แทงเรื่องออกเนี่ยนะครับ มันอาจจะเกิดจุดเสี่ยงของการทุจริตในแวดวงราชการ เดี๋ยวผมจะไปคุยเรื่องนี้ให้ฟัง รวมถึง คุณสมบัติข้อหนึ่งที่ท่านผู้ชมฝากมานะครับ ก็คือเรื่องของบัตรเครดิต จริงๆท่านผู้ชมไม่ฝากผมก็พูด เพราะตอนที่ เดือนสิงหาก่อนจะถึงวันเปิดลงทะเบียนวันที่ห้ากันยาวันแรกเนี่ย ผมได้พูดถึงเรื่อง บัตรเครดิตไปแล้วว่า มันมันใช่จริงๆหรือที่กระทรวงการคลังเนี่ยเอามา เป็นข้อ กำหนดหนึ่งในคุณสมบัติแปดข้อที่จะมาคัดกรอง ว่าคนที่มีบัตรเครดิตไม่เหมาะสมจะได้รับการช่วยเหลือ ซึ่งถ้ามองกันให้มันเป็นยุติธรรมคือโควิดมันระบาด โควิดมันระบาดทุกคนได้รับผลกระทบกันหมดบางคนอาจจะมีบัตรเครดิตมาตั้งแต่ปีหกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง แล้วพอโควิดระบาด เขาก็ไม่ได้ใช้บัตรเครดิตนั้นแต่หนี้มันยังผูกพันที่ยังจะต้องมีดำเนินการจ่ายหนี้อยู่เดี๋ยวจะไปคุยเรื่องนี้กัน นะครับเรื่องของปัญหาบัตรสวัสดิการเพียวๆเลยวันนี้อัดหนักเพียวๆนะครับ รวมถึงอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกว่ามันน่ารังเกียจถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะ ผมพูดนี่คือมีท่านผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาบอกแต่ผมก็จะสะท้อนให้เห็นว่าถ้ามันเกิดปัญหานี้ขึ้นจริงๆมันน่ารังเกียจ ในวงการราชการที่เจ้าหน้าที่ของรัฐหน่วยรับลงทะเบียนที่กระทำการแบบนี้ ผมจะไปบอกว่ามันน่ารังเกียจยังไง นะครับแต่ก่อนอื่นเลยแจ้งให้ทราบก่อนตอนนี้ทางหน่วยงานภาครัฐนะครับมีการออกประกาศแจ้งเตือนเรื่องของ เอ่อถนนสายต่างๆที่โดนน้ำท่วมนะครับเอาในกรุงเทพปริมณฑลก่อนกรุงเทพมหานครเนี่ย สี่แยก แยกพระรามห้านะครับแยกพระรามห้าตอนนี้น้ำท่วมทุกช่องจราจรนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกำลังดำเนินการในการแก้ไขปัญหาเพราะฉะนั้นใครที่จะผ่านไปเส้นทางนั้นก็ศึกษาสอบถามให้ดีเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับแถวแยกพระรามห้า รวมถึงนะครับสะพานข้ามแม่น้ำนครชัยศรี ช่วงนครปฐมทั้งขาเข้าและขาออกตอนนี้รถเล็กผ่านไม่ได้นะครับจราจรเนี่ยติดยาวติดแงกเลยเพราะว่าน้ำท่วมสูงนะครับอันนี้ก็แจ้งเตือนภัยก่อนนะครับสำหรับ ใครที่จะเดินทางเข้าออกนครปฐมช่วงนครชัยศรีนะครับ อ่ะทีนี้ไปลุยกันเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะครับเอาทีละหัวข้อไล่กันไปที่ผมบอกไว้ ผู้ที่เสียชีวิต นะครับนายทะเบียนหรือไม่รู้แหละจะอยู่ที่นายทะเบียนของอำเภอเพราะเวลาคนตายก็ต้องไปแจ้งตายที่อำเภอแจ้งเกิดที่อำเภอแจ้งตายที่อำเภอ นะครับหน้าที่ของเจ้าหน้าที่คือ ก็ต้องบันทึกเข้าระบบ ตายก็แทงเรื่องออกเกิดก็บันทึกชื่อเข้า อันนี้ผมพูดแบบภาษาชาวบ้านนะส่วนขั้นตอนของภาครัฐเราไม่สามารถทราบได้แต่แค่จะสะท้อนให้เห็นว่าการลงทะเบียนสวัสดิการครั้งนี้เนี่ยมันสะท้อนปัญหาการจัดเก็บข้อมูลของภาครัฐ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วท่านก็จริงๆท่านไม่มีสิทธิ์ที่ต้องมาเถียงด้วย ท่านอาจจะออกคำอธิบายมาว่าอ๋อบางคนตายนานแล้วตายตายไปเมื่อสมัยที่คอมพิวเตอร์ยังไม่เอามาใช้ หรือจดทะเบียนหย่า ตั้งแต่สมัยที่คอมพิวเตอร์ยังไม่ได้เอาถูกนำมาจัดเก็บข้อมูลอะไรก็ตามที่ท่านบอกว่า เหตุมันเกิด เมื่อหลายสิบปีก่อนหรือว่าก่อนที่เทคโนโลยีจะเข้ามา อันนั้นพอเข้าใจได้ แต่ครับ ทำไมผมถึงใช้คำว่าสะท้อนปัญหาแต่ครับเมื่อกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยหน่วยงานภาครัฐนำระบบคอมพิวเตอร์นำระบบเซิร์ฟเวอร์ Microsoft Office Microsoft อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับการจัดเก็บข้อมูลในระบบเอามาใช้ นายทะเบียนหรือเจ้าหน้าที่ที่ว่าการอำเภอทุกแห่งทั่วประเทศเขตทุกแห่งทั่วประเทศที่ทำงานเกี่ยวกับ ทะเบียนราษฎร์ คุณก็ต้องทยอยเอาต้นขั้วที่มันเป็นของเก่าเนี่ยทยอยเข้าระบบสิ หรือคุณคิดว่าอ๋อมันคงไม่มีใครตรวจสอบหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวก็ตายกันไปเดี๋ยวเดี๋ยวก็ตายกันไป และไอ้เรื่องตายแล้วไม่แทงเรื่องออกเนี่ยนะครับ ผมบอกว่ามันเสี่ยงต่อการทุจริตในหน่วยงานภาครัฐยังไง นะครับ เอาเป็นว่าในพื้นที่ที่ผมอยู่อาศัยตอนนี้เนี่ยนะครับพบว่าพี่น้องประชาชนไปแจ้งเรื่องที่อบต.โดย ไปแจ้งยกเลิก ว่าผู้สูงอายุ ท่านนี้ได้เสียชีวิตไปสองเดือนแล้ว แต่มันยังมีเงินเบี้ยยังชีพ เข้ามาในบัญชีอยู่ ผมถามว่ากรณีแบบนี้โทษใคร กรณีแบบนี้โทษใคร เราไม่ได้โทษเทศบาลแน่นอนไม่ได้โทษเทศบาลแน่นอนเพราะเทศบาลแค่มีหน้าที่จ่ายเงิน กรณีนี้โทษบาลโทษเทศบาลอบตสำนักงานเขตไม่ได้ แต่ คนตายเนี่ยเขาก็ต้องไปแจ้งตายที่อำเภอแล้วนายอำเภอนายทะเบียนเนี่ยก็ต้องมีการประทับตาสีแดงที่ชื่อในทะเบียนบ้านว่าเสียชีวิตแล้ว ประทับตาแค่นั้นหรือ แล้วในระบบฐานข้อมูลของกรมการปกครองเนี่ยมีการแทงเรื่องออกหรือยังว่านายคนนี้นางคนนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว เสี่ยงนะครับ งบประมาณแผ่นดิน ถูกโอนเข้ามาในบัญชีของคนตายแล้วหรือของญาติก็ตาม ถ้าญาติไม่มีใจบริสุทธิ์ เขาก็อาจจะเอาไปใช้เพราะคิดว่าเป็นสิทธิ์ของเขาหรืออาจจะเขาอาจจะใจบริสุทธิ์นั่นแหละแต่เขาไม่คิดว่าอ๋อตายแล้วภาครัฐคงให้มั้งคือคนไม่รู้ก็คือไม่รู้ไงครับมันหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐเหมือนที่นายกบอกว่า เจ้าหน้าที่ก็ต้องเตรียมข้อมูลในการบูรณาการในการอัปเดตทุกอย่างประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารที่มันตรงไปตรงมาแต่พอพี่น้องประชาชนวิ่งโร่เข้าไปหาเจ้าหน้าที่รัฐ กลับไม่ได้รับคำตอบหรือไปเจอข้อมูลที่มันไม่ตรงกับความเป็นจริง เรื่องนี้ก็ดีครับมีการลงทะเบียนใหม่เนี่ยมันก็ดีแม้ว่าปัญหามันจะเยอะแต่อย่างน้อยที่สุดเราก็เห็นว่ากรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยฐานจัดเก็บข้อมูลไม่ได้ดีอย่างที่คิดหรือไม่ได้ดีอย่างที่ท่านพูดเอาไว้ นี่เจอแค่ตัวอย่างที่ตำบลเดียว แล้วทั่วประเทศจะอีกเท่าไหร่กรณีที่คนตายแล้วไม่ได้แทงเรื่องออก ท่านผู้ชมบางท่านไปลงทะเบียนสวัสดิการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์พอไปถามที่อำเภออำเภอบอกว่าอ๋อยังไม่ได้แทงเรื่องออก ก็มีเคสแบบนี้ด้วยมีเคสแบบนี้ด้วย นะครับ หรือแม้กระทั่งคนที่จดทะเบียนหย่ากันไปหลายปีแล้ว จริงๆไม่ต้องหลายปีหรอก สี่ห้าปีย้อนหลังเนี่ยผมว่าระบบคอมพิวเตอร์ก็มาแล้วมันก็ควรจะต้องมีการอัปเดตข้อมูลไหม ต้องมีการบันทึกข้อมูลเข้าไปในระบบไหมหรือท่านเก็บแค่ต้นขั้วที่เป็นกระดาษไว้แล้วท่านก็ไม่บันทึกเข้าไปแล้วในช่วงเวลาอื่นท่านทำอะไรกันบ้างผมไม่ทราบไงประชาชนไม่ทราบ เนี่ย ตาย ก็ไม่ได้แทงเรื่องออก มีเงินผู้สูงอายุเข้ามาสองเดือน เสี่ยงต่อการทุจริตเป็นอย่างยิ่ง นะอันนี้เข้าบัญชีเนี่ยก็ยังโอเคเข้าบัญชีประชาชนประชาชนก็เห็นเอ้ยญาติเราตายแล้วนี่ก็ก็ไปแจ้ง อันนี้ก็ก็ดีชื่นชม แต่ถ้าเกิดสำหรับท่านที่รับเป็นเงินสดล่ะแล้วมันมีเงินมาล่ะ มันมีเงินมาทั้งที่นายกนางขอนี่ตายไปแล้วล่ะ ใครรับผิดชอบงบประมาณแผ่นดินทั้งนั้นเลย นะครับ ยาก็เหมือนกัน ก็ไม่รู้ระบบการจัดเก็บของท่านเป็นยังไงไม่แทงข้อมูลออก หย่ากันไปตั้งหลายปีดีดักท่านก็บอกว่ายังมีคู่สมรสตายแล้วท่านก็บอกว่ายังมีคู่สมรสเนี่ยปัญหา เท่านั้นยังไม่พอ คนที่จดทะเบียนสมรส ก็ปรากฏว่าไปลงทะเบียนทั้งสามีภรรยาผลออกมาว่า สมบูรณ์หนึ่งคนอีกฝ่ายหนึ่งไม่สมบูรณ์แล้วแต่จะเป็นสามีภรรยาปัญหาที่กรมการปกครองแจ้งออกมาก็คือมีปัญหาเรื่องของพวกเลขทะเบียนราษฎร์เลข ซี ไอ ดี อะไรของเขาน่ะ ซึ่งผมถามว่าตอนบันทึกข้อมูลตอนเก็บข้อมูลเนี่ยประชาชนเขาไม่ได้ไปเก็บเนี่ยเขาก็ไปจดทะเบียนสมรสมีกระดาษแผ่นเดียวนี่สองแผ่นเนี่ย สามีแผ่นหนึ่งภรรยาแผ่นหนึ่งก็มีอยู่แค่นั้นน่ะแล้วที่เหลือการจัดเก็บข้อมูลเข้าระบบคือเจ้าหน้าที่รัฐนายทะเบียน เก็บหรือไม่เก็บ แล้วตอนเก็บท่านเก็บยังไง พอมันเกิดปัญหาที่ประชาชนจะต้องอัปเดตข้อมูลต้องพิสูจน์ตัวตนสถานะครอบครัวกลายเป็นว่า ประชาชนต้องมีภาระเพิ่มทั้งๆที่มันไม่ได้อยู่ในขั้นตอนของการลงทะเบียนตั้งแต่ต้นนะครับ ผมถึงเคยนำเสนอไปว่ากระทรวงการคลังก็พลาดกรมการปกครองก็มีส่วนพลาด แทนที่จะให้ประชาชนเนี่ยไปตรวจสอบฐานทะเบียนราษฎร์ของตนเองก่อนเปิดลงทะเบียนตั้งแต่เดือนมิถุนากรกฎาสิงหาน่ะให้ประชาชนไปอัปเดตฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ตัวเองก่อน แล้วพอถึงเดือนมิถุนาวันที่ห้า ก็ลงทะเบียน จบ ไม่ทำ แล้วต้องมาไล่แก้แบบผักชีโรยหน้านะครับโปะตรงนั้นทีเย็บตรงนั้นทีนึงประกาศตรงนี้ทีแก้ไขตรงนั้นหน่อยนึง และนี่ก็ยังไม่จบ นะครับนี่ยังไม่จบ ทั้งหมดนี้คือปัญหาเพียงบางส่วน ที่ได้รับการร้องเรียนจากท่านผู้ชมมา อ้าวทีนี้ในเรื่องของสามปัญหาหลักๆที่ผมยกมา มีอีกปัญหาหนึ่งที่ถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะอันนี้ผมก็ได้รับการแจ้งจากท่านผู้ชมมาแต่ก็ฟังหูไว้หูเดี๋ยวจะหาว่าเออลำเอียงมีอคติกับหน่วยงานภาครัฐ เกิดการดองเอกสารขึ้นนะอันนี้ผมฝากไปยังกระทรวงการคลังฝากไปยังกรมการปกครองฝากไปยังหน่วยงานของรัฐทั้งหมดที่ดูแล ลงนาม เอ็ม โอ ยู นะครับสี่สิบเจ็ดหน่วยงานลงนาม เอ็ม โอ ยู ในการเปิดลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ปีหกห้า ว่า ผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านนะครับหรือแม้กระทั่งหน่วยงานของท่าน ดองเอกสารของประชาชนดองเอกสารการลงทะเบียนของประชาชน มีท่านผู้ชมแจ้งผมเข้ามาเนี่ยนะครับบอกว่า ลงทะเบียนไปตั้งแต่วันที่สิบหกกันยา นะครับ เจ้าหน้าที่เนี่ยลงให้ สามสิบกันยา เป็นการลงทะเบียนตามหมู่บ้าน นะครับเป็นลงเป็นการลงทะเบียนตามหมู่บ้านน่าจะเป็นหน่วยอำเภอเคลื่อนที่ นะครับ เจ้าหน้าที่เนี่ยมารับเอกสารสิบหกกันยา แต่เจ้าหน้าที่เอาไปเข้าระบบเนี่ยสามสิบกันยาท่านผู้ชมลองนึกดูสิบหกกันยากับสามสิบกันยาท่านผู้ชมนึกดู ส่วนตัวผมนะผมอ่านคู่มืออ่านคู่มือของการลงทะเบียน ของกระทรวงการคลังหกสิบสี่หน้าเนี่ย ผมไม่ชัดเจนนะว่ากระทรวงการคลังกับ หน่วยงานที่เปิดรับลงทะเบียนทั้งหมดเนี่ยเข้าใจร่วมกันมากน้อยขนาดไหนก่อนจะทำพิธีลงนาม ขั้นตอนการบันทึกข้อมูลท่านรับแบบฟอร์มของประชาชนมามีเวลาเท่าไหร่ในการเอาข้อมูลเข้าระบบ จำกัดไหมตรงนี้ผมถามเป็นคำถามกระทรวงการคลังว่าจำกัดไหม เช่นถ้าเป็นอำเภอหน่วยเคลื่อนที่ใช่ไหมครับอ่าโอเคหน่วยเคลื่อนที่อุปกรณ์อะไรมันอาจจะไม่ไม่พร้อม มีกำหนดไหมว่าท่านลงมาที่หมู่บ้านหมู่นี้อ่าสมมุติหมู่เจ็ดมารับลงทะเบียนวันที่สิบสามตุลาคมหกห้า แล้วอีกกี่วันจะต้องนำข้อมูลของประชาชนที่ลงทะเบียนเข้าระบบ แต่นี่มันนานไป มารับลงทะเบียนที่หมู่บ้านสิบหกกันยาที่ตำบลท้องถิ่นสิบหกกันยาแต่เอาข้อมูลเข้าระบบสามสิบกันยา พอเจ้าหน้าที่ถามไปอพอ ประชาชนถามไปก็บอกว่าขาดสำเนา ขาดสำเนาลูก แต่เจ้าหน้าที่ก็แต่ประชาชนก็มั่นใจว่าได้แนบเอกสารไปแล้วพอไปถามอำเภออำเภอบอกว่ายังไม่ได้ดึงข้อมูล เข้าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ยังไม่ได้ดึงข้อมูลเข้า อำเภอบอกยังไม่ได้ดึงข้อมูลเข้าแล้วจะต้องให้ประชาชน รอแบบใจตุ้มๆต่อมๆเลยครับลำพังนี่ลุ้นน้ำท่วมก็จะแย่กันอยู่แล้ว แล้วสุดท้ายบอกว่า ให้รอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยรอตรวจสอบหลังวันที่สิบเก้า ในหมู่บ้านเป็นทุกคน นะครับ ในเรื่องนี้ ผม สอบถามกลับไปยังท่านผู้ชมว่าเป็นอำเภออะไรแต่ท่านผู้ชมยังไม่ได้ตอบกลับมานะครับ เจ้าหน้าที่บอกประชาชนว่าให้รอตรวจหลังวันที่สิบเก้าก็จะต้องเป็นรอบที่หกตามตารางที่ปรากฏในเว็บไซต์คือรอบวันที่ ยี่สิบเอ็ดตุลาคม ซึ่งเป็นรอบของการลงทะเบียนและแก้ไขข้อมูลในช่วงระหว่างวันที่เจ็ดตุลาถึงสิบสามตุลาคมคือวันนี้ ก็ไปรอตรวจสอบสถานะยี่สิบเอ็ดตุลาคมแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าให้รอตรวจหลังวันที่สิบเก้าตุลาเป็นต้นไปทั้งที่ประชาชนเนี่ยเขาลงตั้งแต่รอบสาม ลงตั้งแต่รอบสาม นะครับ ควรจะเรียบร้อยแต่ไม่เรียบร้อยเจ้าหน้าที่ดองเอกสาร แล้วถ้าเกิดประชาชนลงทะเบียนไม่สมบูรณ์เขาก็ต้องไปวิ่งแก้ไอ้ลงตุงนางกันไปหมดอีก อ่ะนี่คือปัญหาผมฝากกระทรวงการคลังฝากหน่วยงานทั้งเจ็ดหน่วยงานทั้งคลังจังหวัดทั้งที่ว่าการอำเภอ สำนักงานเขตสำนักงานเมืองพัทยากรุงไทยออมสินธกสทุกสาขาที่เป็นหน่วยรับลงทะเบียน กรุณาเถอะครับขอร้องเถอะครับให้ผมไหว้ผมก็ยอมแล้วครับ รับแบบฟอร์มการลงทะเบียนของประชาชนไปแล้วเนี่ยรบกวนนำเข้าสู่ระบบ ให้ครบถ้วนตามที่ประชาชนแนบ ถ้าประชาชนเอาเอกสารไปไม่ครบเจ้าหน้าที่ก็มีหน้าที่ต้องแนะนำว่าขาดอะไร นะครับอย่าปล่อยให้เวลามันล่วงเลยไปเดือนครึ่งเดือนมันมีที่ไหนล่ะครับไปลงทะเบียนวันที่สิบหกเอาเข้าระบบวันที่สามสิบกันยา แถมยังบอกว่ายังไม่ได้ดึงข้อมูลเข้าระบบอีกแล้วก็บอกประชาชนให้ไปตรวจสอบอีกทีนึงหลังวันที่สิบเก้าท่านผู้ชมลองหลับตานึกดูดิ ฉันลงทะเบียนวันที่สิบหกกันยาสิบหกกันยาแต่ฉันต้องรอตรวจสอบสถานะครอบครัวเนี่ยสิบเก้าตุลา นี่มันเดือนกว่านะครับ ผมถามว่าอำเภอเนี่ยจิตใจทำด้วยอะไรท่านไม่รู้ขั้นตอนวิธีการลงทะเบียนหรือท่านก็ทำแค่มันเป็นหน้าที่ท่านก็ทำทำไปเหรอ เนี่ย เวลา ผมออกมาทักท้วงมันก็จะมีคนที่อาจไม่รู้แหละท่านอาจจะเป็นข้าราชการโดยตรงหรือหรือเป็นติ่งข้าราชการก็แล้วแต่แหละท่านก็จะออกมาโวยวายท่านก็จะออกมาคัดค้านในสิ่งที่ผมพูดแต่ปัญหาเหล่านี้ท่านไปช่วยกันแก้ และท่านจะต้องป้องกันด้วยนอกจากแก้เสร็จท่านต้องป้องกันไม่ให้มันเกิด เพราะมันคือหน้าที่ของพวกท่าน ทิ้งท้าย เรื่องของบัตรเครดิต ที่เป็นหนึ่งในคุณสมบัติแปดข้อว่าผู้ลงทะเบียนจะต้องไม่มีบัตรเครดิตณเวลาใดเวลาหนึ่ง ไอ้คำว่าณเวลาใดเวลาหนึ่งเนี่ยก็ยังไม่เคลียร์ว่าณเมื่อไหร่ นะครับแต่ถ้า กระทรวงการคลังจะเมตตาคนที่มีบัตรเครดิต อาจจะใช้คำว่า จะต้องไม่มีในช่วงที่มีการคัดกรองคุณสมบัติ ซึ่งถ้าเรามองตรงนี้เนี่ยการคัดกรองก็น่าจะหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด หลังวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกาเป็นขออภัยหลังวันที่ยี่สิบห้า นะครับหลังวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกาเป็นต้นไป เพราะเป็น วันสุดท้ายของการประกาศผลสถานะครอบครัวยี่สิบห้าพฤศจิกา วันสุดท้ายของการลงทะเบียนคือสามสิบเอ็ดตุลา วันสุดท้ายของการแก้ไขข้อมูลที่ท่านผู้ชมสามารถไปแก้ไขข้อมูลได้คือสิบเจ็ดพฤศจิกา ส่วนวันสุดท้ายของการตรวจสอบสถานะครอบครัวคือยี่สิบห้าพฤศจิกา ใคร คุณสมบัติการลงทะเบียนสมบูรณ์ก็ไปสู่กระบวนการคัดกรองคุณสมบัติแปดข้อก็หลังจากนั้นแหละหลังจากยี่สิบห้าพฤศจิกาไป จะต้องไม่มีบัตรเครดิตณเวลาใดเวลาหนึ่ง คำถามตอนนี้มันผุดขึ้นในหัวของพี่น้องประชาชนคนกลุ่มนี้โอเคแหละ ท่านบอกว่า บัตรเครดิตถ้าใครมีก็แสดงว่ารายได้เกินหนึ่งแสน อ่าท่านใช้คำนี้นะบัตรเครดิต ถ้าใครมีแสดงว่ารายได้เกินหนึ่งแสนจึงสามารถมีบัตรเครดิตได้ ผมถามกลับไปยังกระทรวงการคลังถามไปยังเจ้าหน้าที่สำนักงานคลังจังหวัดถามกลับไปยังเจ้าหน้าที่รัฐว่า แล้วโควิดระบาด มันได้รับผลกระทบทุกคนหรือเปล่า ผมพูดมาเสมอว่าในช่วงโควิดระบาดข้าราชการได้เงินเดือนเต็มทุกบาททุกสตังค์ แต่ประชาชน ตกงาน เคยขายของก็ขายไม่ได้เคยขายได้ราคาเท่านี้ ก็ขายได้น้อยลงหรือเจ๊งปิดกิจการขาดทุนย่อยยับเป็นหนี้ แต่ข้าราชการ รายได้ไม่เคยถูกหักอะไรเลยตั้งแต่โควิดระบาดมา ไม่ต้องโลกสวยนี่คือเรื่องจริง ผมมีญาติพี่น้องเป็นข้าราชการมีพรรคพวกเป็นข้าราชการ ไม่ใช่ว่าผมไม่มีแล้วผมออกมาพูดไม่ใช่ ญาติพี่น้องนามสกุลเดียวกันโคตรเหง้าวงตระกูลผมเป็นข้าราชการหลายคน เพื่อนฝูงก็เป็นข้าราชการหลายคน ทหารตำรวจ ครู ปลัดอำเภอ มีหมด แต่ผมต้องพูดเพราะ มันสะท้อนระบบราชการไทย กระทรวงการคลังคิดผิดหรือเปล่าผมไม่รู้นะผมเพียงแต่ออกมาพูดแทนประชาชนว่าบัตรเครดิตมันไม่สามารถเอามาระบุได้ว่าเขาไม่มีคุณสมบัติในการที่จะรับสิทธิสวัสดิการปัจจุบัน เพราะอะไร ผมฝากถึงกระทรวงการคลังนะผมไม่รู้ว่าพวกท่านจบด็อกตงด็อกเตอร์จบปริญญาโทปริญญาตรีจบ อะไรต่างๆมากมายความรู้มากมายแล้วท่านพวกท่านนั่งประชุมกันในห้องแอร์เนี่ย เอาสถิติเอาข้อมูลอะไรของพวกท่านมานั่งหารือกันเนี่ยแล้วข้อสรุปคือคนมีบัตรเครดิต หมดสิทธิ์บัตรสวัสดิการใหม่เหตุผลคือบัตรเครดิตคนที่มีบัตรเครดิตอาจจะมีรายได้ไม่ใช่อาจจะหรอกคนที่มีบัตรเครดิตอยู่ในกลุ่มมีรายได้เกินหนึ่งแสนจึงออกบัตรจึงไปสามารถไปขอบัตรเครดิตกับสถาบันการเงินได้ คำถามผมคือถ้าสมมติรายได้รายได้ที่กระทรวงการคลังกำหนดใช่ไหมครับข้อสิบเอ็ด ข้อสิบเอ็ดข้อสิบสองเนี่ยรายได้รายได้ผู้ลงทะเบียนรายได้ครอบครัวเนี่ย ข้อสิบเอ็ดข้อสิบสองในแบบฟอร์มเนี่ย เขาเอารายได้ของปีหกสี่คือมกราคมหกสี่ถึงธันวาคมหกสี่ แล้วผมถามกระทรวงการคลังว่าแล้วถ้าคนเขามีบัตรเครดิตมาก่อนสมมติสมมติผมมีบัตรเครดิตปีหกสิบ ผมมีบัตรเครดิตปีหกสิบผมก็ใช้มาเรื่อยๆแหละ ผมมีหน้าที่การงานอ่ะตอนนั้นรายได้ผมพอเนี่ยพอที่จะจ่ายบัตรเครดิตพอที่จะดูแลก็ไม่ต้องมาลงทะเบียนสวัสดิการ แต่แล้วจู่ๆโควิดระบาดตูมขึ้นมารายได้มันหายครับจากที่เคยสามารถเอาบัตรไปรูดซื้อเงินเอาเอาเอาบัตรไปรูดเงินสดได้เอาบัตรไปรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้เนี่ย มันกลายเป็นเอาไปใช้ไม่ได้ เพราะมันมีภาระหนี้แล้วผมไม่สามารถใช้หนี้บัตรเครดิตได้เอาเป็นว่าตั้งแต่หกสาม หกสี่มาเนี่ยอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถใช้บัตรเครดิตได้แต่อยู่ในสถานะที่เป็นลูกหนี้ที่ค้างชำระจะต้องหาเงินมาทยอยส่ง จะเข้ากระบวนการไกล่เกลี่ยหนี้กับทางสถาบันการเงินแล้วหรือเปล่าก็ตามแต่ผมมองว่ามันมันไม่ยุติธรรม ถ้ามองผิวเผินอ่ะใช่ครับคนมีบัตรเครดิตคือคนที่รายได้เกินแสนแต่กระทรวงการคลังหน่วยงานภาครัฐต้องมองปัจจุบันว่าไอ้คนที่รายได้เกินแสนก่อนโควิดระบาดเนี่ยปัจจุบันเขามีรายได้ถึงแสนหรือเปล่า อ้าวต้องมองตรงนี้ด้วย ต้องมองตรงนี้ด้วย เพราะนั้นท้ายที่สุดแล้วผมก็มองว่ามันก็ยังไม่สามารถตัดสินได้อยู่ดีว่าบัตรเครดิต ในปัจจุบันนะเอาในปัจจุบันในยุคที่โควิดระบาดเนี่ย ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ โอเคถ้าท่านจะตรวจถ้าท่านจะตรวจบัตรเครดิตผมฝากเรื่องนี้ไปยังกระทรวงการคลังหน่วยงานภาครัฐนะครับถ้าท่านจะตรวจบัตรเครดิตท่านต้องตรวจว่าในช่วงปีหกสี่ เพราะท่านเอารายได้ปีหกสี่ใช่ไหม อ่าท่านต้องไปตรวจดูว่าในช่วงปีหกสี่ ใครที่มีบัตรเครดิตแล้วมีการรูดใช้บัตรเครดิต ตัดสิทธิ์ไปอันนี้ผมไม่ว่า นะครับเพราะถือว่าแสดงว่าท่านเอาบัตรเครดิตไปใช้เนี่ยท่านยังท่านต้องท่านต้องประเมินแล้วว่าท่านมีกำลังที่จะจ่ายหนี้ ท่านมีกำลังที่จะจ่ายหนี้คืนบัตรเครดิต นะครับแต่ถ้าของใครที่มันแช่มาตั้งแต่ปีหกสองหรืออ้าวหกสามเลยโควิดระบาดรอบแรก บัตรเครดิตตั้งแต่ปีหกสามเขาไม่เคยเอาบัตรไปใช้เลยไม่เคยเอาไปรูดซื้อไม่เคยไปกดเงินสดมีแค่หาเงินทยอยจ่ายทยอยจ่ายทยอยจ่ายแต่มันยังไม่หมดสักที แล้วค้างมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย อันเนี้ย ผมหวังว่ากระทรวงการคลังจะอนุโลมให้เขา อยากจะให้ใช้เงื่อนไขนี้เวลาคัดกรองบัตรเครดิต นี่ผมพูดแค่ประเด็นบัตรเครดิตนะเรื่องอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้ตามที่ท่านผู้ชมฝากเรื่องเข้ามาว่าเอ้ยแอดมินเป็นกระบอกเสียงให้หน่อย ผมก็นึกแล้วมันก็มันก็ควรน่าจะเห็นใจเขาว่าเฮ้ยเขามีบัตรเครดิตก่อนก่อนโควิดระบาดพอโควิดระบาดแล้วทำยังไงล่ะ มันก็รายได้ก็หาย อยู่ในช่วงภาวะของการทยอยใช้หนี้แต่ไม่เคยเอาบัตรเครดิตไปใช้เลยหกสาม หกสี่กลุ่มนี้กระทรวงการคลังน่าจะอนุโลมให้เขาได้รับสิทธิ์ ถ้าเกิดว่าคุณสมบัติข้ออื่นๆผ่านนะอ่ะนี่เราคุยแค่บัตรเครดิตถ้าคุณสมบัติข้ออื่นๆผ่านกระทรวงการคลังก็ควรจะอนุโลมให้เขา แต่ถ้าใครในช่วงปีหกสี่ยังมีการเอาบัตรเครดิตไปใช้อยู่อ่ะอันนี้พอเข้าใจได้พอเข้าใจได้ว่าจะถูกตัดตามตามตามกฎเกณฑ์ของกระทรวงการคลังผมก็ไม่ได้แบบยืนกระต่ายขาเดียว นะครับอ่ะฝากทั้งหมดที่พูดมา ถ้าหน่วยงานภาครัฐ ต้องการที่จะทำให้ดีขึ้นพัฒนาขึ้นบริการพี่น้องประชาชนอย่างดีที่สุดตามที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลั่นวาจาเอาไว้ พวกท่านต้องฟังผมแล้วก็นำไปแก้ไขและป้องกันไม่ให้มันเกิด ไม่ใช่พวกท่านมาคอมเมนต์ตำหนิผมน้อยใจว่าทำงานดีแล้วแทบไม่มีเวลาพัก อย่าอย่ามาบ่นให้ผมว่าข้าราชการไม่มีเวลาพัก เพราะถ้าผมพูดไปเดี๋ยวท่านจะหน้าหงายกัน นะเอาเรื่องเวลาพักของท่านเนี่ยเก็บใส่ลิ้นชักเข้าไว้เพราะตอนนี้ราชกิจจานุเบกษาก็ประกาศออกมาแล้วข้าราชการทำงานที่บ้านได้ ผมยังไม่ได้หยิบประเด็นเรื่องนี้มาพูดแต่ผมเห็นแล้วลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วข้าราชการทำงานที่บ้านได้ ผมไม่รู้ว่านี่คือการ ออกมาออกมาเพื่ออะไรผมไม่รู้แหละอาจจะ คือมันไม่ใช่ยุคโควิดระบาดไงมันไม่ใช่ work from home ไง เพื่ออะไรผมไม่เข้าใจ เดี๋ยวค่อยพูดแล้วกันเรื่องเรื่องเรื่องข้าราชการทำงานที่บ้านได้เนี่ยนะเดี๋ยวค่อยพูดเดี๋ยวยาวฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนคลิปนี้ เนาะวันนี้เป็นวันดี อาจจะไม่ใช่วันดีที่สุดแต่วันเป็นวันที่เราหลายๆคนอ่ะ ก็อาจจะมีบางส่วนที่ไม่ happy แต่ผมว่าหลายๆคนเขาก็ happy นะครับ ก็ วันที่นี้คือวันสำคัญ สถิตอยู่ในดวงใจของพี่น้องชาวไทย นะครับ อ่ะปลอดโรคปลอดภัยโดยทั่วกันขอให้ทุกท่านผ่านวิกฤตการณ์เรื่องของน้ำท่วมไปด้วยกันพร้อมทั้งแอดมินด้วยตอนนี้ก็โดนเหมือนกันรอบล้อมรอบยิ่งกว่าข้าศึกเข้ามาอีกนะครับแล้วเจอกันใหม่เมื่อมีข่าวสารด้านใดที่จะเป็นประโยชน์ ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ